ครับผมก็ขอสวัสดีทุกทุกท่านนะครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดี คุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยครับผมนะพบกันในวันเสาร์ครับผมวันนี้ ต้องไม่ได้เสียชวนชมเลยนะครับผมพรุ่งนี้ต้องไปทำงานแล้วครับผมมีงานทำพรุ่งนี้ ขอโทษคุณพี่ด้วยนะครับผมคุณพี่ที่ว่าผมว่าจะหากิ่งชมให้ไปเสียบครับผม ดูทั้งบ้านไม่ได้กิ่งเล็กกิ่งน้อยครับผม ไม่มีกิ่งสมบูรณ์เลยครับผมก็ไม่ได้ตัดให้นะคุณพี่ เดี๋ยวเอาไว้ให้กิ่งสมบูรณ์ดีๆก่อนเดี๋ยวผมจะตัด ให้นะคุณพี่ ที่คุณพี่โทรมาเมื่อวานครับ ผมขอโทษด้วยครับผมขอโทษจริงๆนะครับผม ไม่มีจริงนะถ้ามีผมก็ตัดให้แน่นอน ก็จะมีแบบนี้นะเพราะแบบนี้ต้องเอาไปขายก็เลยไม่ได้ตัดนะ ถ้าตัดก็ไม่ได้ขายตัวนี้ดอกสวยนะ เวลาไม้ดอกสมบูรณ์ดอกไม่สมบูรณ์อีกนะอันนี้ดอกจะเป็นสองสีนะเวลา ลาบานใหม่ก็จะสีแบบนี้แหละ แล้วก็ต่อไปก็ออกจากสีนวลๆที่สวยนะ อันนี้ที่หลวงตาดูไว้คู่นี้นะครับผม เมื่อกลางวันนะครับผมหลวงตา อันนี้ไม้โขดสวยนะ ไม้โขดสวยนะ ไม้ราก ไม้รากสวย ก็คู่นี้ขอบคุณคุณพี่มากนะคู่นี้ เดี๋ยวส่งให้คู่นี้ ต้นเล็กมากนะคุณพี่ เล็กแค่นี้แหละ ตามราคานะร้อยหกสิบบาทนะคู่นี้รวมส่ง ตามราคาครับผมตามราคา ถ้าต้นโตแบบนี้ก็จะแพงนะก็ต้องใช้กล่องยาวๆหน่อยก็จะแพง อันนี้มีคุณพี่โทรมานะครับผมเมื่อวานสองสาม อ่าสองครั้งนั้น คุณพี่ไม่รับไม่เป็นไรนะ เพื่อว่าเพชรบ้านนา อันนี้พ่อเมล็ดนะ อันนี้กิ่งกิ่งเล็กอยู่นะ แล้วก็ ไม้ ผัดใบนะ ใบร่วงต้นนี้ด้วย แต่ต้นนี้โครงสร้างน่าจะดีนะ น่าจะดี แต่ว่าถ้ารับก็โอเคนะ แต่ว่าไม่รับก็ไม่เป็นไรนะคุณพี่มาให้ดูถ้าไม่รับเดี๋ยวผมก็จะเอาไปดูแลให้น้ำอะไร คู่นี้สามร้อยนะคุณพี่แล้วก็คุณพี่ว่า กิ่งเพชรบรรณาปักชำอันนี้กิ่งเพชรบรรณานะก็ไม่ได้โตมากนะ แต่ว่าที่แพงเพราะว่า มันยาก <laughs> ถึงจะได้ขนาดนี้ ตัดกิ่งขนาดนี้มาชำกว่าจะได้ขนาดนี้ก็คิดเอาเนาะคุณพี่มันก็จะใช้เวลาหน่อยคุณพี่ก็ตัดแต่งกิ่งได้ อันนี้จะแพงหน่อยไม่โตนะคุณพี่ แต่ว่าแพงนะรวมส่งจะอยู่ที่สามร้อยเหมือนกันคู่นี้ครับผม แล้วก็มีไม้ที่ไม่สวย อันนี้ไม่ค่อยสวย ไม่ค่อยสมบูรณ์ ไม่ค่อยให้น้ำเอานะ เอาไปเผื่อท่านไหนจะไปดูแลไม่โตมากนะ ประมาณนี้นะรากประมาณนี้ ผิวก็โอเค มีเหลืองหน่อยๆ <laughs> ไม่ค่อยสมบูรณ์นะพวกดอกไม้ไม่ค่อยสมบูรณ์ แต่ว่าดอกเขาสวยนะ ดอกสวย ตัวนี้ดอกหายากด้วยนะ ดอกสวยนะ ก็โฟกัสหน่อยสิเผื่อได้ขาย โฟกัสไหมลูกพี่ นะลูกพี่นะ กิ่งประมาณนี้นะ เนี่ย ก็มีมีมีหักมีอะไรบ้างนั่นแหละนะไก่จะทำตกตัวบ้างอะไรประมาณนั้นแหละนะประมาณนั้นแหละ เอาไปแต่งความเอาแต่ว่าแพงมากนะแต่ว่าไม่ไม่แนะนำให้เอาไปหรอกก็แพงแต่ว่าถ้าซื้อคนขายก็อยากขายนั่นแหละนะแต่ว่าแพง ตัวนี้จะแพงมากนะอันนี้สองร้อยหกสิบบาทเลยนะครับผม มาตัวนี้สองร้อยหกสิบบาทเลยจะแพงหน่อยนะตัวนี้แต่ว่าไม่รับก็โอเค งาน ก็มีถามมาโอ้โอ้บอกว่าอยากให้ดู ใจเย็นใจเย็น ตอนนี้ก็ดอกก็ประมาณนี้นะอันนี้มีคุณป้าเล็งเอาไว้ที่ที่จะส่งให้นะคุณป้าดอกก็สวยนะคุณป้าต้นนี้ แต่รออีกนิดนึงนะกิ่งผมว่ากิ่งยังยังใช้ไม่ได้นะคุณป้ารอให้กิ่งโอเคกว่านี้ก่อนนะ แนวซับก็เหมือนกันนะกิ่งยังไม่โอเคนะแนวซับ ไม้กิ่งเล็กผมไม่อยากส่งไม้กิ่งเล็กส่งไปโอกาส โอกาสรอดนี่ มีน้อยด้วยนะมีน้อยด้วยกิ่งเล็กอย่างนี้โอกาสรอดน้อย อันนี้ม่วง ติดโต๊ะไม่ได้ยกไปไหนขายไม่ออก กำแพงจะเกิดจากไม้ทั่วไปอย่างนี้นะซาโปโลอ่าอันนี้ก็ ไม่สมบูรณ์เช่นกัน ไม่ค่อยได้ให้น้ำออกเห็นไหม อันนี้ก็เป็นกำแพงแล้วซาโปโลต้นนี้เห็นไหมออกกำแพงเห็นไหมก็มีดอกออกมาด้วยเห็นไหม แต่กำแพงจะเกิดกับไม้แทบทุกชนิดแทบทุกต้นผมจะมีกำแพงแบบเสียบอันนี้แบบเสียบพาริมนะแล้วก็แบบนั่งแท่นอันนี้จะเกิดเองมีแบบนั่งแท่นอันนี้คือไม้นั่งแท่น อันนี้คือไม้นั่งแท่นแล้วก็มีไม้นั่งแท่นแล้วก็มีไม้เพาะเมล็ดที่เป็นกำแพงด้วยเดี๋ยวผมกำลังเปลี่ยนดินนะเอาไว้ให้โอเคสมบูรณ์เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูว่า แต่ว่าไม้เพาะเมล็ดกำแพงไม่ไม่รู้แล้วดอกเป็นแบบไหนแต่ว่าตัวนี้ดอกจะสวยนะตัวนี้ดอกสวยมากนะตัวนี้ รอติดดีๆนะเผื่อท่านไหนสนใจตัวนี้แต่ต้นไม่โตนะแต่ว่าแพงมากเลยนะ แพงตัวละสองร้อยเลยนะแต่ว่า โอเคอันนี้ผมเลาะเลาะ เลาะแผลให้ดูดีหน่อยก็ให้ไม้แข็งแรงก่อนนะแต่ว่าแพงนะสองร้อยจะดอกสวยนะตัวนี้ดอกสวยมาก ดอกซ้อน ตัวนี้ยังไงก็ไม่ได้ขายนะกำแพงตัวนี้เพราะเล็กนิดเดียวเองเอาไปไม่รอดแน่นอน อยู่กับผมไม่รู้จะรอดหรือไม่รอดก็ไม่รู้นะตัวนี้ก็กำแพงอันนี้เป็นกำแพงเศรษฐีนะอันนี้ดอกแดงสวยมากแต่ว่าดอกทำไมเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้นะ โฟกัสหน่อยหรือจะนอนเล่นงานแล้วใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่มั้งเนาะ อันนี้เขี่ยเกสรไม่รู้จะติดหรือเปล่า ดอกนี่นะไม่ติดก็ช่างเถอะ ประมาณนี้นะ อันนี้ก็กำลังออกดอกมา แต่ตอนนี้ดอก ตัวนี้จะไว้พันทำพันแน่นอนไม่ได้ขายแน่นอนเพราะตัวนี้ให้ดอกดีมาก ให้ดอกดีมากจะเอาไว้ตัดไปเสียบจะได้หลายๆต้นนะครับผมแล้วก็จะได้ขายแล้วก็จะร่ำรวยร่ำรวย รวยมากๆเมื่อเช้าก็ทำเนื้อแดดเดียวมีดูอยู่หกท่านมั้งผมเห็นอยู่มีอยู่หกท่านหรือสี่ท่านเนี่ยก็มาดูอยู่ ไอ้เบากินหมดแล้ว <laughs> ทอดด้วยกลางวันกินกับข้าว ว่าผมผมเนี่ยก็ อีกอย่างเลยนะ ที่อ่า ชอบเกษตรแน่นอนชอบทำไร่ทำนาทำสวนนั่นแหละอีกอย่างหนึ่งชอบทำอาหารด้วยผมจะทำอาหารเป็นด้วยนะอาหารอีสานมาจากของเป็นครับผมอาหาร แล้วก็จะทำอาหารอีสานของเขาเป็นแล้วก็จะ อาหารในแนวฝรั่งประยุกต์นะ ทำเป็นนะทำเป็นก็อาหารฝรั่งประยุกต์ก็ทำเป็นนะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายสับกันว่างไหนมีเวลาก็จะทำรายการอาหารด้วย <laughs> แล้วก็อาจจะได้อีกทำอีก ช่องทางหนึ่งเป็นช่องทางอาหารทำเนื้อแดดเดียววันนี้เนื้อหมูนะแดดเดียวเก็บเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทำปลาแดดเดียวด้วยเป็นปลาดุก ทอดกินไปแล้ว อร่อยนะอร่อยดีต้องบอกว่าอร่อย ต่อไปไม่แน่ทำขายแน่นอน <laughs> ทำขาย ลองเซิร์ฟเซิร์ฟดูก่อนนะ โอกาสข้างหน้าจะทำขาย พอจะได้ เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะ ให้กับป้าๆในในหมู่บ้านนะผมมีงานทำจะได้ ก็ให้มาถอนหญ้าไม่มีหญ้าให้ถอนแล้ว คนจ้างก็มีเงินจ้างแล้ว จะไม่ได้ขาย ว่าก็ให้ถอนหญ้าอย่างเดียวได้อย่างอื่นก็ทำไม่ได้ ให้ให้เสียประชมก็คงจะไม่ไม่ไม่ไหวกลัวกลัวจะทำหมายถึงว่ากลัวจะทำเอากิ่งที่ ไม่ค่อยสวยมาทำ <laughs> ไม่หรอกไม่ค่อยมีกิ่งทำก็เลยไม่ไม่ไม่ทำน้ำก็ไม่มีรถนะถ้าจะให้จ้างมารดน้ำก็ชมก็ก็คงไม่ได้เพราะว่าน้ำไม่มีแน่นอน ฝนไม่ตกอันนั้นน้ำแห้งหมดนะในบ่อ <laughs> สองบ่อแห้งหมดเลยบ่อตรงนั้นแหละที่มีแห้งหมดอันนี้ก็แห้งหมดไม่มีน้ำเลย ฝนไม่ตกน้ำไม่ไหลมาวันสองวันแล้ว น้ำในหมู่บ้านก็ไม่ไหล พูดมากไหมนะ เดี๋ยวมีคนพี่ว่าหมอหมอนี่บอกหลายแห้งแม่บอกจดบ่เข้าใจจักบอกยังบอกบอกดึกบอกหลายบอกบอก บอกนาน บอกนานไหมพูดยืดยาว นั่นนี่บอกจะไปทางผ่านเล็กน้อยเนาะ ก็ขอบคุณนะครับผมที่มาเยี่ยมชมนะครับทางภาคใต้ไม่เห็นทักทายเข้ามาเลยครับผมทางภาคเหนือด้วยทางภาคเหนือนะครับผมไม่เห็นทักทายเลยทางภาคใต้ก็เงียบนะช่วงนี้เงียบจังไม่รู้เป็นไรอากาศจะ ร้อนมากนะทางบ้านผมแต่ว่าทางภาคใต้อาจจะมีฝนตกทางภาคเหนือร้อนไหมไม่รู้นะแต่อีสานบ้านผมมีสีเกียรติฮ้อนแห้งเนี่ยครับ ร้อนมากเลย ร้อนมากเลยไอ้พูดเยอะๆเนี่ยเผื่อจะมีท่านไหนสนใจช่วงนี้สองร้อยหกสิบแต่ราคาแพงอย่าดอกสวยเอาไปเลี้ยงดีๆนะถ้าเลี้ยงเก่งนะ โอเคเลยคุณจะได้มาที่สวยมาแล้วลูกชายตัวดีเบ้าไปกินหมูพ่อหมดแล้วแม่ไม่ไหวเลยเอาไปแล้ว อันนี้สามร้อยนะไม่สุไม่โตไม่ไม่โตนะประมาณนี้นะโอเคใช้ได้นะความประแต่งกิ่งเรานะ แต่ว่าไม่โตนะแต่ว่าแพงผมก็แพงรวมส่งอันนี้ก็รวมส่งสามร้อยหากคุณพี่ไม่รับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้ผมถอนมาจากต้นกระถางใหญ่นะผมลงกระถางใหญ่ไว้ ถ้าไม่รับผมก็จะเอาลงกระถางใหญ่กลับคืนไปนะหากวิท่านไหนรับก็ลงกระถางใหญ่คืนไปสามร้อยอันนี้ก็สามร้อยอันนี้ไม่รับก็จะเอาไปไว้โต๊ะแล้วก็ จะได้บำรุงต่อไปให้ได้สวยปีหน้าจะเอามาว่ากันใหม่โอเคขอบคุณ นะครับผมพูดมากมายเหลือเกินแล้วขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่มาเยี่ยมชมครับผม ขอบคุณนะอันนี้ก็ค้างส่งนะค้างส่ง หาตังค่าส่ง ไม่มีตังค่าส่งก็ส่งไม่ได้ก็เลยเลทๆไปหน่อย เหลือมีตังค่าส่ง จริงๆก็ไม่เยอะหรอกค่าส่งแต่ว่าบางครั้งก็ไปซื้ออย่างอื่นหมดนะไปซื้อข้าวซื้ออะไรหมดก็เลยไม่พอบางครั้งไปซื้อยาให้เมียด้วยก็ไม่พอแกบ่นอยู่นะ แกบ่นว่าเจ็บขาอยู่ โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณมากครับผมขอบคุณสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เสียงเสียงคุณป้าแกร้องแกพูด ได้ยินไหม โอเคครับผมสวัสดีครับ อ้าวกล่องปิดไปแล้วปิดได้